ผู้สูงอายุควรเลี่ยงเนื้อสัตว์ สี่ ประเภท และควรกินโปรตีนทั้ง สี่ อย่างนี้แทน ใครก็ตามที่กำลังอยู่ในช่วงวัย หกสิบ ปีขึ้นไป หรือแม้แต่คุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยาย ที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยเกษียณอย่างเต็มตัว วันนี้เรามีเรื่องสำคัญมากๆ เกี่ยวกับการดูแลร่างกายมาฝากกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่หลายคนอาจยังไม่รู้ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง นั่นก็คือการกินโปรตีนให้พอในแต่ละวัน ซึ่งฟังดูอาจเป็นเรื่องเล็กๆ แต่แท้จริงแล้วมันคือรากฐานของสุขภาพที่แข็งแรงเลยค่ะ เพราะพอเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไป โดยที่บางทีเราไม่รู้ตัว กล้ามเนื้อที่เคยแข็งแรงก็เริ่มอ่อนแรงลง การฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยก็ช้าลงกว่าเมื่อก่อน และสิ่งหนึ่งที่มีผลอย่างมาก ก็คือโปรตีนที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ล่ะค่ะ หลายท่านอาจเคยได้ยินว่า ผู้สูงอายุควรได้รับโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวัน เพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อลีบ ช่วยให้ร่างกายไม่อ่อนเพลียง่าย และยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการใช้งานมายาวนานหลายสิบปี แต่รู้ไหมคะว่า ไม่ใช่ว่าโปรตีนทุกชนิดจะดีเหมือนกันหมด บางอย่างยิ่งกิน ยิ่งทำให้ไตทำงานหนัก บางอย่างแอบซ่อนไขมันอิ่มตัวที่ทำร้ายหัวใจ บางอย่างทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยอยากชวนมาคุยกันค่ะว่า ผู้สูงอายุควรเลี่ยงเนื้อสัตว์ประเภทไหน แล้วควรเลือกกินโปรตีนแบบไหนแทน ถึงจะดีต่อสุขภาพจริงๆ อยากให้ทุกคนลองฟัง ลองพิจารณาแบบไม่ตึงเครียดนะคะ ฟังไปเรื่อยๆ เหมือนฟังหลานนั่งคุยด้วยตอนเย็นๆ เพราะเป้าหมายของเราคืออยากเห็นคุณลุงคุณป้า มีแรงลุกขึ้นมาในตอนเช้า มีกำลังใจทำสิ่งที่รัก และยังใช้ชีวิตได้อย่างเบาใจในทุกวัน พร้อมแล้ว มาเริ่มกันที่ของที่ควรหลีกเลี่ยงกันก่อนนะคะ และสิ่งแรกที่อยากพูดถึงมากๆเลยก็คือ เนื้อแดงติดมันค่ะ บางคนได้ยินชื่ออาจจะยังนึกไม่ค่อยออก แต่ถ้าบอกว่า เนื้อวัวติดมัน หมูสามชั้น หรือหมูเนื้อแดงที่มีไขมันแทรกๆอยู่ อาจจะเห็นภาพชัดขึ้นเนาะ อาหารประเภทนี้พูดตรงๆเลยว่า หลายคนก็คุ้นเคยกับมันมาก กินมาตั้งแต่เด็ก เพราะมันทั้งหอม ทั้งมัน เคี้ยวแล้วนุ่มลิ้น บางคนบอกว่า ไม่กินสามชั้นก็เหมือนกินหมูไม่สุด หรือถ้ากินเนื้อวัว ต้องแบบมีมันแทรกๆถึงจะอร่อยเต็มคำ แต่รู้ไหมคะว่า ในความอร่อยนั้น มีไขมันอิ่มตัวแฝงอยู่ในปริมาณที่สูงมาก ซึ่งเจ้าไขมันอิ่มตัวตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวการหลักที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือที่เรียกว่า แอล ดี แอล พอเจ้า แอล ดี แอล สูงมากๆเข้า มันก็จะไปสะสมอยู่ตามผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดของเราตีบแคบลงเรื่อยๆ บางครั้งก็กลายเป็นคราบพลักหนาๆ ติดอยู่ภายในโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วผลที่ตามมาก็ไม่เบานะคะ มันอาจจะเริ่มต้นด้วยแค่อาการแน่นหน้าอกเวลาเดินนานๆ แต่หากไม่ทันสังเกตและยังคงกินของมันๆต่อไป ก็อาจเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือด หรือถ้าเป็นในสมองก็กลายเป็นหลอดเลือดสมองตีบ ซึ่งทำให้พูดไม่ได้ ชาแขนขา หรืออัมพฤกษ์อัมพาตตามมาในที่สุด นอกจากนี้สำหรับผู้สูงอายุ ระบบเผาผลาญไขมันของร่างกายเราจะทำงานได้ช้าลงค่ะ เมื่อเทียบกับตอนหนุ่มสาวแล้ว อวัยวะภายใน โดยเฉพาะตับและถุงน้ำดี ก็ทำงานได้ไม่เร็วเหมือนเดิม ดังนั้น เวลาเรากินของมันมากๆ ร่างกายจะย่อยและดูดซึมได้ยากขึ้น ทำให้เกิดอาการที่หลายคนอาจเจออยู่เป็นประจำเช่น แน่นท้องหลังมื้ออาหาร เรอเปรี้ยวหรือมีกรดไหลย้อน รู้สึกจุกๆที่ลิ้นปี่ หรือบางคนถึงขั้นนอนไม่หลับเพราะอาหารไม่ย่อยเลยก็มีค่ะ นอกจากปัญหาการย่อยอาหารแล้ว เนื้อแดงติดมันยังส่งผลต่อระบบขับถ่ายด้วยนะคะ เพราะอาหารประเภทนี้มักจะมีเส้นใยน้อย ทำให้ระบบลำไส้ทำงานช้าลง บางคนอาจจะรู้สึกท้องผูกหรืออุจจาระแข็ง ต้องเบ่งแรง จนเสี่ยงต่อโรคริดสีดวงทวารอีกด้วย แล้วยิ่งถ้าเรากินเนื้อแดงบ่อยๆ ร่วมกับของทอด หรือกับข้าวที่มันเยิ้ม ก็ยิ่งเพิ่มภาระให้กับร่างกายอีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะกับไตและหัวใจ สองอวัยวะนี้ต้องทำงานหนักมากในการจัดการไขมันและของเสีย ซึ่งหากเราไม่ระวัง อาจนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ และยังมีงานวิจัยหลายชิ้นที่พบว่าการกินเนื้อแดงโดยเฉพาะแบบติดมัน มีความสัมพันธ์กับมะเร็งลำไส้ใหญ่ในระยะยาว เพราะการย่อยเนื้อแดงจะเกิดสารบางอย่างในลำไส้ ที่อาจกระตุ้นให้เซลล์กลายพันธุ์ได้ค่ะ ฟังดูน่ากลัวแต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เราไม่ได้ห้ามเด็ดขาด ไม่ได้บอกว่าห้ามกินเลย แต่แค่ชวนให้ค่อยๆลด ถ้าจะกินจริงๆ ก็อาจลดปริมาณลง หรือเลือกแบบไม่ติดมัน เช่น เลือกเนื้อหมูสันใน แทนหมูสามชั้น เลือกเนื้อวัวส่วนที่ไม่ติดมัน แทนส่วนที่มีไขมันแทรกเยอะๆ หรือถ้าทำได้หลีกเลี่ยงเลยก็ดีที่สุดค่ะ จำไว้นะคะว่า เนื้อแดงติดมัน แม้จะอร่อย แต่ก็แอบแฝงภัยเงียบที่ค่อยๆสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อก่อนเรากินได้ไม่เป็นอะไร แต่วันนี้ร่างกายของเราเปลี่ยนไป สิ่งที่เคยรับได้กลับกลายเป็นภาระโดยไม่รู้ตัว ขอเพียงแค่เราใส่ใจตัวเองมากขึ้นอีกนิด ค่อยๆเลือกอาหารที่เหมาะกับวัย ค่อยๆเปลี่ยนวิธีการกินให้สอดคล้องกับร่างกายในวันนี้ เชื่อเถอะค่ะว่าสุขภาพของเราจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอน เอาละค่ะ เรามาถึงอาหารประเภทที่สองที่อยากจะชวนทุกท่านหลีกเลี่ยงกันสักหน่อยนะคะ นั่นก็คือเนื้อแปรรูปค่ะ ถ้าเราลองนึกภาพอาหารที่หลายคนคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก แฮม ลูกชิ้น เบคอน หรือแม้แต่หมูหยอง หมูแผ่น อาหารเหล่านี้ดูเผินๆแล้ว อาจจะดูไม่มีพิษไม่มีภัย เพราะมันดูสะดวก กินง่าย หาซื้อง่าย เอามาประกอบอาหารก็ง่าย แค่ใส่ไมโครเวฟ ทอด หรือเอาไปลวกในน้ำร้อนนิดเดียว ก็กลายเป็นของอร่อยที่พร้อมทานในไม่กี่นาที และต้องยอมรับตามตรงว่า อาหารพวกนี้มันก็อร่อยจริงๆค่ะ กลิ่นหอมๆ รสชาติเค็มนิด มันหน่อย เคี้ยวง่าย ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วย หลายครั้งลูกหลานก็จะเลือกซื้อของพวกนี้มาติดตู้เย็นไว้ เผื่อไว้ในวันที่ไม่มีเวลาทำกับข้าวมากนัก แต่สิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ หรือไม่ค่อยได้ใส่ใจ คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในอาหารเหล่านี้ เพราะเนื้อแปรรูปส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ดีต่อสุขภาพอย่างที่หลายคนคิดเลยค่ะ สิ่งแรกที่มักพบในเนื้อแปรรูปก็คือโซเดียม หรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆว่าคือความเค็มนั่นแหละค่ะ อาหารพวกนี้จะต้องผ่านกระบวนการหมัก ดอง หรือปรุงแต่ง เพื่อให้เก็บไว้ได้นานและมีรสชาติดี และสิ่งที่มาพร้อมกับกระบวนการเหล่านั้น ก็คือเกลือหรือโซเดียมในปริมาณที่สูงมากค่ะ คนที่กินบ่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุ ร่างกายจะมีแนวโน้มขับโซเดียมออกได้น้อยกว่าคนวัยหนุ่มสาว ยิ่งถ้ามีโรคประจำตัวเช่น ความดันโลหิตสูง โรคไต หรือโรคหัวใจอยู่แล้ว โซเดียมจากอาหารเหล่านี้จะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเราทำงานหนักขึ้น หัวใจก็ต้องสูบฉีดแรงขึ้น ไตก็ต้องขยันกรองของเสียมากขึ้น ซึ่งในระยะยาวอาจทำให้อาการของโรคที่เป็นอยู่ทรุดลงเร็วขึ้นได้ค่ะ และยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเนื้อแปรรูปที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันเลยนะคะ นั่นก็คือสารไนไตรท์และไนเตรตค่ะ ซึ่งมักถูกใส่ลงไปในเนื้อแปรรูป เพื่อให้สีดูแดงอมชมพูสวยน่ากิน และช่วยยืดอายุของอาหารให้นานขึ้นด้วย ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่สารทั้งสองชนิดนี้ เมื่อลงไปในร่างกายแล้วเกิดปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหาร สามารถเปลี่ยนไปเป็นไนโตรซามีน ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นในต่างประเทศพบว่าเป็นสารที่มีฤทธิ์ก่อมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่พบในผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยค่ะ และที่สำคัญก็คือ เราอาจไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำค่ะว่า เรากำลังกินของที่มีความเสี่ยงอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะถ้ากินไส้กรอก ลูกชิ้น เบคอนเป็นประจำ แบบที่ว่าเช้าใส่ข้าวต้ม กลางวันทำยำเบคอน เย็นกินลูกชิ้นจิ้มกับน้ำจิ้มหวานเผ็ด แบบนี้ก็ยิ่งสะสมมากขึ้นไปอีกค่ะ
และเมื่อสะสมไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มันก็จะค่อยๆ กลายเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของเรา ไม่ใช่ทันทีทันใดค่ะ แต่ค่อยๆ กัดกร่อนร่างกายเราไปอย่างช้าๆ วันหนึ่งก็อาจกลายเป็นโรคที่เรารู้ตัวช้าเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับคุณลุง คุณป้า คุณตา คุณยาย หรือแม้แต่ลูกหลานที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่ อยากให้ลองพิจารณาลดอาหารกลุ่มนี้ลงนะคะ ไม่ต้องงดทันทีทุกอย่าง แต่อาจจะเริ่มจาก ไม่กินซ้ำหลายวันติดกัน เลือกไส้กรอกหรือแฮมที่เขียนว่า low sodium หรือไม่ใส่ไนไตรท์ ลองหันมาทำอาหารสดๆ จากเนื้อสัตว์ธรรมชาติ เช่น อกไก่ ตับหมู หรือเต้าหู้ หรือแม้แต่ลูกชิ้นที่เราทำเองที่บ้านจากเนื้อบด ไม่ปรุงรสจัด ไม่ใส่สารกันเสีย พฤติกรรมเล็กๆ แบบนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะ สุขภาพดีไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากินอะไรอร่อย แต่อยู่ที่ว่าเรากินอะไรแล้วไม่ทำร้ายตัวเองในอนาคต ต่อมานะคะ อยากชวนคุยเรื่องของทอดค่ะ ของทอดนี่นะคะ เป็นของโปรดของใครหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นหมูทอด ไก่ทอด หมูสามชั้นทอดกระเทียมหอมหอม หรือแม้แต่ไก่ชุบแป้งทอดที่กรอบนอกนุ่มใน กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยหอมมะลิ อร่อยลืมอายุเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นสูตรคุณยายหรือสูตรที่เราทอดเองที่บ้าน ใช้น้ำมันใหม่ๆ สะอาดสะอาด ใส่ใจทุกขั้นตอน ทอดเสร็จก็พักให้น้ำมันไหลออกก่อนไม่ทิ้งไว้นาน แบบนี้นะคะ พอไหวค่ะ ถือว่าเป็นการกินแบบรู้เท่าทัน แต่ที่น่ากลัวจริงๆ คือของทอดที่ขายทั่วไป โดยเฉพาะตามตลาด ร้านรถเข็นหรือร้านข้างทาง ที่อาจจะต้องทอดทีละเยอะๆ แล้วใช้น้ำมันเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก บางร้านอาจจะทอดน้ำมันเดียวทั้งวัน หรือแม้แต่หลายวันติดกัน น้ำมันที่โดนความร้อนซ้ำๆแบบนี้นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างไขมัน กลายเป็นไขมันทรานส์ค่ะ ไขมันทรานส์เป็นไขมันที่ร่างกายเราไม่รู้จะจัดการยังไง พอมันเข้าสู่ร่างกาย มันจะไปแทรกอยู่ตามผนังหลอดเลือด ไปสะสมในตับ ไต หัวใจ และอวัยวะสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ระบบเผาผลาญทำงานช้าลง มันจะค่อยๆก่อตัวเป็นไขมันพอกตับ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ แล้วนอกจากเรื่องไขมันพอกตับ ยังมีอีกอย่างที่น่ากังวล นั่นคือการอักเสบในร่างกายค่ะ ของทอดที่ไหม้เกรียม หรือทอดจนกรอบมากๆ จะทำให้เกิดสารที่ชื่อว่า เอ จี อี หรือ Advanced Glycation End Products สารพวกนี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบ เริ่มตั้งแต่ลำไส้ ผิวหนัง หลอดเลือด และเนื้อเยื่อต่างๆ บางคนอาจรู้สึกแน่นท้อง ท้องอืดบ่อย ปวดจอ หรือผิวดูแห้งกร้านโดยไม่รู้สาเหตุ ซึ่งบางครั้งต้นตอก็อาจมาจากของทอดเหล่านี้เองค่ะ ยิ่งถ้าเรากินของทอดบ่อยๆ ทุกวันหรืออาทิตย์ละหลายครั้ง ร่างกายก็จะสะสมของเสียไว้เรื่อยๆ ทำให้เกิดภาวะ inflammatory state หรือภาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหลายโรคร้าย เช่น เบาหวาน ความดัน หัวใจ หลอดเลือดตีบ หรือแม้แต่มะเร็งบางชนิดที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร ที่สำคัญที่สุด ของทอดกรอบๆนั้นนะคะ มักจะมาคู่กับแป้งเยอะ น้ำมันเยอะ และเกลือเยอะค่ะ พอเรากินเข้าไป ร่างกายก็จะได้รับโซเดียมมาก ทำให้เสี่ยงความดันโลหิตสูงมากขึ้น คนที่มีปัญหาไตอยู่แล้ว หรือมีอาการบวมตามแขนขา จะรู้เลยค่ะว่าแค่กินของทอดแค่ สองถึงสาม มื้อ ร่างกายก็บวมตึง หายใจอึดอัด แล้วก็เพลียทั้งวัน ถึงแม้ตอนกินจะอร่อยมาก แต่อยากให้ลองคิดนะคะ ว่าแค่ความอร่อยไม่กี่นาที อาจแลกมากับปัญหาสุขภาพที่ต้องรักษากันเป็นปีๆ ซึ่งบางครั้งการรักษาพวกนี้ไม่ใช่แค่ยาอย่างเดียวนะคะ แต่รวมถึงการเปลี่ยนพฤติกรรม การควบคุมอาหาร และการงดสิ่งที่เราชอบ ซึ่งมันยากมากสำหรับหลายคน ดังนั้นถ้าเรารู้ตั้งแต่ตอนนี้ก็อยากให้ลองปรับค่ะ ถ้าอยากกินของทอดจริงๆ ก็อาจจะเลือกวิธีอบแทนการทอด ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน หรือถ้าถ้าทอดเองก็ใช้น้ำมันใหม่ ควบคุมอุณหภูมิไม่ให้สูงเกินไป และไม่ทอดนานจนเกินไป แล้วก็ตั้งใจว่าในหนึ่งอาทิตย์ เราจะกินของทอดแค่ หนึ่งถึงสอง มื้อเท่านั้น ที่เหลือเน้นของต้ม นึ่ง หรือผัดน้ำเล็กน้อยก็ได้ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเติมผักผลไม้สดๆลงไปในมื้ออาหารด้วย ผักผลไม้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยล้างสารพิษจากของทอดได้บางส่วน แถมยังช่วยให้ขับถ่ายดี และทำให้ร่างกายฟื้นฟูเร็วขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ ของทอดไม่ใช่ศัตรูเสมอไป แต่เราต้องรู้จักกินอย่างพอดี เลือกคุณภาพและฟังเสียงร่างกายตัวเองให้มากขึ้น เพราะสุขภาพดีไม่ใช่แค่เรื่องอาหารที่กิน แต่เป็นเรื่องของการรู้ว่าร่างกายเราต้องการอะไร และกล้าที่จะเปลี่ยนก่อนจะสายเกินไปค่ะ สิ่งสุดท้าย เครื่องในสัตว์ ของอร่อยที่ต้องระวังอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ คุณตาคุณยายหลายท่านอาจจะเคยชินกับการทานข้าวเหนียวร้อนๆคู่กับตับย่าง หรือแกงเครื่องในรสจัดๆแบบที่กินแล้วรู้สึกอร่อย ได้กลิ่นหอมเฉพาะตัวของตับหรือไส้ และรู้สึกว่าได้พลัง ได้สารอาหารแน่นๆ โดยเฉพาะคนที่มักรู้สึกว่า เราน่าจะขาดธาตุเหล็ก ต้องกินเครื่องในเพิ่มบ้าง อันนี้เป็นความเชื่อที่มีส่วนจริงอยู่ค่ะ เพราะว่าเครื่องในสัตว์อย่างตับหรือม้ามนั้น มีธาตุเหล็กสูงก็จริง แต่ในความจริงอีกด้านหนึ่งที่เราไม่ค่อยรู้กันก็คือ เครื่องในสัตว์นั้นแม้จะมีสารอาหารบางอย่างอยู่ แต่ก็มีคอเลสเตอรอลในระดับสูงมาก และมักจะมีไขมันอิ่มตัวแทรกอยู่ไม่น้อยเลย ซึ่งสำหรับวัยผู้สูงอายุแล้ว ไม่เหมือนตอนยังหนุ่มยังสาวนะคะ ร่างกายของเราจะเริ่มจัดการกับไขมันต่างๆ ได้ช้าลง ระบบเผาผลาญก็ช้าลง ไตเองก็ทำงานไม่เต็มที่เหมือนแต่ก่อน โดยเฉพาะไตค่ะ เครื่องในบางชนิดอย่างตับ ไต หรือหัวใจสัตว์ นั้นมีปริมาณโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสในระดับที่ค่อนข้างสูง ซึ่งถ้าไตของเราเริ่มเสื่อมแม้เพียงเล็กน้อย ร่างกายก็จะเริ่มขับสารเหล่านี้ออกไม่หมด เกิดการสะสมแบบช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ยิ่งถ้ากินเครื่องในบ่อยๆ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง หรือบางท่านอาจจะกินทุกวันในรูปแบบต่างๆ เช่น ก๋วยจั๊บใส่ไส้ ต้มเลือดหมู ตับผัด กระเพราเครื่องในเป็นต้น ก็จะยิ่งทำให้ไตของเราทำงานหนักขึ้นได้เรื่อย อาจจะไม่ได้ปวดไม่ได้รู้สึกอะไรในช่วงแรก แต่ในระยะยาวมันจะค่อยๆซึมลึก และส่งผลต่อความดันโลหิต ไขมันในเลือด และสุดท้ายคือ โรคไตเรื้อรังค่ะ หลายท่านสงสัยว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเริ่มมีปัญหาไตหรือยัง บางคนเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น เบื่ออาหาร ตัวบวมเล็กน้อย ปัสสาวะน้อยลง หรือมีฟองเยอะผิดปกติ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ช้าเกินไปแล้วค่ะ ที่น่ากลัวก็คือผู้สูงวัยจำนวนมากไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองเป็นโรคไตแล้ว เพราะอาการมันค่อยๆมาอย่างเงียบๆ พอรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นระยะที่ต้องควบคุมอาหารอย่างเข้มงวด ต้องงดอาหารที่เคยชอบ และบางคนก็ถึงขั้นต้องฟอกไตทุกสัปดาห์เลยค่ะ จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะเริ่มเลือกกินอย่างรู้เท่าทันตั้งแต่ตอนที่เรายังไหว ก่อนที่โรคจะมาถึงเรา ก่อนที่ไตของเราจะอ่อนแอลงจนไม่มีทางเลือก การลดการกินเครื่องในสัตว์ไม่ได้แปลว่าต้องงดเด็ดขาดทันทีค่ะ แต่เราอาจจะเริ่มจากการลดความถี่ หันไปเลือกแหล่งโปรตีนที่เบากว่า เช่น เต้าหู้ ปลานึ่ง หรือเนื้อไก่ไร้หนัง และถ้าอยากกินเครื่องในจริงๆ ก็ให้ทานในปริมาณเล็กน้อย เลือกวิธีปรุงแบบต้มหรือนึ่ง และอย่าลืมดื่มน้ำสะอาดให้พอเพียง หลีกเลี่ยงน้ำหวานหรือของมันที่จะเพิ่มภาระให้ไต และที่สำคัญคือ ตรวจสุขภาพประจำปี โดยเฉพาะการตรวจค่าการทำงานของไต เช่น ค่าครีเอตินิน หรือ อี จี เอฟ อาร์ เพื่อให้เรารู้ตัวก่อนว่าสุขภาพไตของเราอยู่ในระดับไหน เพราะเมื่อรู้ก่อนเราก็จะดูแลได้ทัน และไม่ต้องมาเสียใจที่หลังว่าทำไมไม่รู้เร็วกว่านี้ แล้วเราควรกินอะไรแทนล่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สำหรับผู้สูงวัยแบบเราแม้จะต้องระวังเรื่องอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องโปรตีนที่บางชนิดอาจจะหนักต่อไตหรือย่อยยากไปสักหน่อย แต่ในความเป็นจริงยังมีอาหารดีๆอีกมากมายที่ทั้งอร่อย ย่อยง่าย และดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกับวัยที่ต้องการความอ่อนโยนทั้งในร่างกายและจิตใจแบบนี้ เราเริ่มกันที่อาหารอย่างแรกเลยนะคะ
ปลาเนื้อขาว อย่างเช่นปลานิล ปลาทับทิม หรือปลาดอลลี่ เป็นตัวเลือกที่ดีมากค่ะ ปลาเหล่านี้มีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม ละเอียด เคี้ยวง่าย ไม่เหนียว ไม่แข็ง เหมาะสำหรับผู้ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องฟัน หรือระบบย่อยอาหารที่ไม่แข็งแรงเท่าแต่ก่อน นอกจากเนื้อปลาจะให้โปรตีนคุณภาพดีแล้ว ยังมีไขมันชนิดดีอย่างโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นไขมันที่ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยให้ระบบหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น ลดโอกาสเกิดโรคหัวใจ และยังดีต่อสมอง ช่วยลดภาวะหลงลืมในวัยสูงอายุอีกด้วย การกินปลาไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ คุณอาจจะนึ่งปลากับขิงเล็กน้อย โรยต้นหอมซอยสักนิด หรือทำแกงจืดปลากับผักนิ่มๆ เช่นฟัก ตำลึง หรือหัวไชเท้า ก็เป็นอาหารที่ย่อยง่าย รสไม่จัด และอุ่นใจในทุกมื้อ หรือถ้าบางวันไม่อยากทำอะไรเยอะ จะเอาปลาไปอบในหม้อหุงข้าว พร้อมใส่มะนาวฝานบางๆ หรือกระเทียม ก็กลายเป็นเมนูที่ทั้งง่ายและสุขภาพดี ต่อมานะคะ สิ่งที่หาง่าย ทำง่าย และราคาย่อมเยาอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ไก่ค่ะ
ไข่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูง ย่อยง่าย และร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ดีมาก ในไข่หนึ่งฟองมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน โดยเฉพาะไข่ขาวที่มีโปรตีนสูง แต่ไขมันต่ำ ซึ่งเหมาะกับผู้สูงวัยที่อยากควบคุมน้ำหนัก หรือดูแลเรื่องไขมันในเลือด การกินไข่ในแต่ละวันก็ไม่จำเป็นต้องมากค่ะ แค่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟองก็เพียงพอแล้ว จะเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ลวก หรือแม้แต่ไข่น้ำที่ตอกไข่ลงไปในน้ำซุปอุ่นๆ กับผักนิ่มๆ เช่นฟัก ตำลึง หรือหัวไชเท้า ก็ช่วยให้ทานง่าย สบายท้อง และยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนกลับไปสมัยเด็กอีกครั้ง สิ่งสำคัญคือ หลีกเลี่ยงไข่ดาวที่ใช้น้ำมันเยอะๆ หรือไข่เจียวหนาๆ เพราะแม้จะอร่อย แต่ไขมันจากการทอดนั้นอาจทำให้ไขมันในเลือดสูงเกินจำเป็นได้ค่ะ คราวนี้มาถึงโปรตีนจากพืชกันบ้างนะคะ นั่นก็คือเต้าหู้ และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เต้าหู้ถือเป็นพระเอกของโปรตีนจากพืชเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ขาว เต้าหู้เหลือง เต้าหู้แข็ง หรือเต้าหู้อ่อน ล้วนเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ไม่ทำให้ไตทำงานหนัก เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการลดการกินเนื้อสัตว์ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย เต้าหู้สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นทำเต้าหู้ต้มจืดใส่ผักนิ่มๆ เหมาะกับคนที่ต้องการอาหารเบาๆ หรือเต้าหู้นึ่งราดซีอิ๊วและขิงซอย ทานคู่กับข้าวกล้องนุ่มๆ ก็อร่อยละมุน นอกจากนี้ยังสามารถใช้เต้าหู้ไข่ที่นิ่มพิเศษ มาทำไข่ตุ๋นได้ด้วยค่ะ ส่วนนมถั่วเหลืองไม่หวานก็เป็นเครื่องดื่มที่ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ดื่มแทนนมวัวในยามเช้า หรือก่อนนอนก็ช่วยให้รู้สึกสบายท้อง อบอุ่นใจ และยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในวัยทอง โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผันของวัย ก็จะได้ทั้งโปรตีน และไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลือง ที่ช่วยลดอาการร้อนวุบวาบ หรืออารมณ์แปรปรวนได้ดีค่ะ สุดท้าย อีกหนึ่งแหล่งโปรตีนที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือเนื้อไก่ไม่ติดมัน โดยเฉพาะอกไก่ลอกหนัง อกไก่เป็นแหล่งโปรตีนไขมันต่ำที่ให้พลังงานเหมาะสม และยังสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นลาบไก่แบบไม่เผ็ด ต้มจืดอกไก่กับฟัก ซุปไก่ใส่ขิง หรืออกไก่ฉีกใส่ในข้าวต้นร้อนๆตอนเช้า สิ่งสำคัญคือ ควรหลีกเลี่ยงการปรุงโดยการทอด หรือการผัดกับน้ำมันเยอะๆ เพราะแม้จะอร่อยขึ้น แต่ก็อาจทำให้ได้รับไขมันส่วนเกินที่ไม่จำเป็น ซึ่งไม่เหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องการควบคุมระดับไขมันและน้ำหนักตัวค่ะ ในแต่ละมื้อของวัน ถ้าเราได้ทานอาหารที่ทั้งดีต่อร่างกาย ย่อยง่าย และอร่อยแบบพอดีพอดีแบบนี้ ก็ไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นที่ดีขึ้นนะคะ แต่ใจของเราก็จะรู้สึกสดชื่น เบาสบาย และมีพลังมากขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าจริงๆ แล้ว การดูแลสุขภาพในวัยของเรา ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปหาซื้ออาหารเสริม หรือโปรตีนผงราคาแพงๆ มาเติมเต็มทุกมื้อเสมอไปนะคะ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่า พออายุมากขึ้น ร่างกายเริ่มอ่อนแรง ก็เลยต้องหาตัวช่วย หรืออาจจะเห็นโฆษณาในทีวีหรือออนไลน์ที่บอกว่า ถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรง ต้องกินโปรตีนผงตัวนั้น ต้องดื่มเครื่องดื่มเสริมตัวนี้ จนเรารู้สึกว่าถ้าไม่กินของพวกนี้ ชีวิตคงไม่สมบูรณ์หรือสุขภาพคงไม่ดีพอ แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเราในวัยนี้ ก็คือการกลับมาใส่ใจพื้นฐานของสุขภาพค่ะ เริ่มต้นง่ายๆ จากสิ่งที่เรากินในแต่ละวัน ไม่ต้องหรู ไม่ต้องแพง ไม่ต้องตามเทรนด์ แค่เราเลือกสิ่งที่เหมาะกับร่างกายของเราในช่วงวัยนี้ และพอดีกับกำลังของร่างกาย บางครั้ง ความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากอาหารเสริมราคาแพง แต่มาจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำด้วยความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง ลองนึกภาพดูนะคะ ว่าแค่เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยไข่ต้มฟองหนึ่ง หรือเมนูปลาเนื้อนุ่ม อย่างปลานึ่งใส่ขิง หรือถ้าอยากกินอะไรเบาๆ ก็เต้าหู้ขาวนึ่งร้อนๆสักคำ อาหารธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ล่ะค่ะ คือขุมพลังของโปรตีนที่แท้จริง เพราะอะไร เพราะอาหารเหล่านี้ย่อยง่าย ไม่ทำให้ร่างกายต้องทำงานหนัก ไม่เพิ่มภาระให้ไต หรือระบบย่อยอาหาร แถมยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มแบบไม่แน่นท้อง เหมาะกับวัยที่ระบบภายในเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แต่ต้องการความใส่ใจที่มากขึ้น ในแต่ละมื้อ ถ้าเราเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ แม้จะเป็นแค่เมนูเล็กๆ อย่างไข่คนอ่อนๆ ไม่ใส่ผงชูรส หรือข้าวต้มปลาที่หอมกลิ่นขิงและต้นหอม ก็สามารถกลายเป็นมื้อพิเศษได้เลยนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่แค่เครื่องปรุง แต่เราใส่ความใส่ใจลงไปในทุกคำที่กิน และเมื่อเราทำแบบนี้ได้ทุกวัน สุขภาพที่ดีจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันคือความรู้สึกว่า เราตื่นเช้ามาพร้อมแรงดีๆ เรานอนหลับได้สนิทขึ้น เราเดินเหินได้อย่างมั่นคง เรายิ้มกับตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกว่า เรายังดูดี ยังแข็งแรง ยังมีชีวิตชีวา สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมอบให้เรานะคะ เราสามารถให้สิ่งนี้กับตัวเองได้ แค่เริ่มจากใจที่อยากดูแลตัวเอง แล้วต่อด้วยการลงมือทำอย่างเรียบง่าย ไม่ต้องรอให้ป่วยก่อน ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่า คุณควรดูแลตัวเองได้แล้ว แต่เรารู้ด้วยตัวเองว่า การใช้ชีวิตในแต่ละวันมีคุณค่ามากแค่ไหน ทุกมื้อที่เรากิน ทุกคำที่เราเคี้ยว คือการดูแลทั้งร่างกายและใจในเวลาเดียวกัน และสุดท้ายนี้ อยากชวนให้ทุกคนเริ่มต้นวันนี้เลยค่ะ อย่าเพิ่งรอถึงวันจันทร์หน้า หรือรอให้มีเวลาว่างค่อยเริ่ม แค่วางใจเบาๆ แล้วเดินไปเปิดตู้เย็น ดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้นได้บ้าง อาจจะเริ่มจากต้มไข่สักฟอง อุ่นข้าวให้หอม แล้วนึ่งเต้าหู้สักก้อน แค่เท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นได้แล้วค่ะ เพราะการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องยากเกินไปเลย เมื่อเรายอมให้ใจของเราเป็นจุดเริ่มต้น ใจที่อยากรักตัวเอง ใจที่อยากอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆ ใจที่อยากให้ทุกวันมีความสุขมากขึ้นกว่าเมื่อวาน ขอเพียงแค่เราเริ่มที่ใจ แล้วค่อยๆใส่ความตั้งใจลงในมื้อเล็กๆ สุขภาพดีก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เหมือนเมล็ดเล็กๆ ที่เรารดน้ำอย่างสม่ำเสมอ แล้ววันหนึ่ง เราจะรู้เลยว่า รางวัลของการดูแลตัวเอง ไม่ใช่แค่ไม่ป่วย แต่มันคือการมีชีวิตที่เบาสบาย ไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องรอให้ใครดูแล เพราะเราคือคนที่ดูแลตัวเองได้ดีที่สุด